Bismillahirrahmanirrahim. Kito mari tengok woh die isi kuning, isi molek. Hari ni ado pertanding woh durian isi kuning, isi sedak di dale อำเภอ Chennai kito dah. Mari tengok hok nombor 1 dulu. Tak ado lani, tak ado buleh ประกวด lagi dah. Ni nombor 1 ni isi kuning setaro ni dah. Sum tu. Ha, isi kuning. Mas kuning dah. Hok ni คอกวัว. Sayo warnonyo tikar, hok ni kuning, hok ni mudo sikit. Hok ni สายพันธุ์ hok putih. Dio jatung. Dio pak ni kito tubik tuai sikit-sikit dah. Pah tu nanti ngade ambik tera make, sedak tak sedak dah. Ha, ni supo ngah ปกติก็การประกวดทุเรียนจะเกิดขึ้นในจันทบุรีและนนทบุรี นี่ก็พิเศษมาก สเปเชียลมากครับ ทางอำเภอเราจัดการแข่งขันทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์ เพื่อจะได้พัฒนาต่อยอด เพื่อขยายพันธุ์สิ่งที่ดีงามในบ้านเรา เรามาดูอีกเลยครับ นี่ก็เหลืองอร่ามเลยครับ เหลืองอร่าม แต่ละสายพันธุ์ก็มีดีมีแย่ครับ นี่ก็สาเหตุหลักก็เป็นอย่างนี้ก็เนื่องจากต้นไม่แข็งแรงครับ นี่ก็ทุเรียนบ้านครับ นี่ก็เจ้าหน้าที่เรากำลังปอกครับ ตอนนี้ก็เบอร์ 12 ครับ เบอร์ 12 นี่ก็เหลืองอร่าม เหลืองมากครับ เราไปดูเรื่อยๆ ครับ นี่ก็กองที่ 14 ไหนดู 14 14 ครับ นี่ครับ 14 สีเหลืองสวยงามครับ สวยงาม ชื่อก็ดูสงรายาครับ ดูสงรายา อีกลูกหนึ่งก็นี่ครับ ดูสงรายา เหลืองอร่ามครับ สวยงาม นี่ก็ที่ 15 15 ก็เหลืองครับ สีเหลือง นี่จะเป็น นี่ก็เป็นพระยาครับ น่าจะอร่อยมากครับ ครับ ในวันนี้ก็เราได้ชมทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์ หลากหลายหมู่บ้านมาประกวดที่อำเภอจะแนะของเราก็มีการแข่งขัน รางวัลที่ 1 ได้เท่าไหร่นะ 5,000 บาท รางวัลที่ 2 3,000 บาท นี่ก็พวกเราชาวเกษตรกรคัดเลือกที่ทุเรียนสายพันธุ์ดีๆ เพื่อขยายพันธุ์ จะได้จดลิขสิทธิ์ของบ้านเรา จะได้ขายพันธุ์สายพันธุ์ สวัสดีครับ โอ้ ตัดติ